โอเคครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยเรื่องอาตัวเครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกัน ที่แบบผมก็เพิ่งจะทดลองใช้งาน ก็คือตัว Meta Business Suite อันนี้พี่ๆหลายคนอาจจะเคยใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอยากลองทดลองใช้ดู มันเป็นเหมือนคล้ายๆโปรแกรมหลังบ้านนะครับ เราเป็น creator dashboard มืออาชีพก็อยากให้ทดลองใช้ดู แรกๆอาจจะใช้ยากหน่อยนะ แต่พอเข้าไปใช้ดูอะมันสามารถจะทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบอ่าเชื่อมต่อไปยังไอตัว Instagram นะครับ แล้วก็สามารถดูข้อมูลเชิงลึกอะไรได้หมดเลย เหมือนกันกับหน้านั้น แต่ว่ามันจะละเอียดกว่านะ ผมรู้สึกว่ามันละเอียดกว่า แล้วก็มีเรื่องอาอ่าดูข้อมูลเชิงลึกก่อนให้เราไปไปดูที่ข้อมูลเชิงลึกได้ แล้วก็มันมีรายละเอียดเป็นมุมตรงนี้ครับ จะมีมุมปรับแต่งของเป็น creator ก็จะมีบอกตั้งแต่ยอดดู การเข้าถึงคลิป reel ชั่วโมง แล้วก็เวลาประมาณ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเนื้อหาที่เราโพสต์ละมีข้อความเนื้อหาอะไรยังไงถูกใจการเข้าถึงอะไรเงี้ย เราสามารถดูย้อนหลังได้หมดเลย ง่ายนะครับ อันนี้ง่าย แล้วก็มีเกี่ยวกับการที่เราแบบเป็น planner แล้วกัน planner คือเราสามารถที่จะ plan ให้มันโพสต์ล่วงหน้าได้เวลาช่วงเวลาอะไรเงี้ยเป็นวันที่ไปเป็นเดือนๆได้เลย เราสามารถที่จะกำหนดเวลาวันที่ให้มันโพสต์ได้ปล่อยได้ว่าจะเราจะปล่อยคลิปไหนอะไรเงี้ย เราสามารถดูได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราจะโพสต์ไปที่เฟซบุ๊กนะ แล้วก็ Instagram นะอะไรเงี้ยมันมันสามารถที่จะเชื่อมโยงไปได้เลยตรงเนี้ยจะมีจะมีบอกหมดเลย อันนี้ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ผมทดลองใช้งานดูครับก็รู้สึกว่ามันโอเคนะและอยากจะลองแนะนำพี่ๆลองใช้งานดูนะครับเผื่อพี่ๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้เนาะก็อยากให้ทดลองใช้ดูนะครับมีทั้งกลุ่มเป้าหมายมีทั้งดูแผนรายสัปดาห์รายเต็มอะไรมันสามารถที่จะดูได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ภาพรวมไม่ได้ดูภาพรวมประสิทธิภาพเมื่อกี้ก็ลองลองดูแล้วกันครับเป็นหนึ่งโปรแกรมที่แบบน่าโหลดมาใช้ตอนแรกผมโหลดมาใช้ก็รู้สึกว่ามันมันใช้ยากอยู่นะแต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งมันเป็นเป็นโปรแกรมหลังบ้านที่ที่ดีมากเลยโอเคประมาณนี้ครับ